มาดูการดึงลวด ของนายช่างต่อนะคะ เมื่อกี้ วิดีโอมันมันขาดหายเนาะ ไล่ไฟนะคะ ไล่ไฟจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายให้ทองมันนิ่ม นิ่มแล้วก็ไปจุ่มไฟเพื่อปรับอุณหภูมิเนาะ จุ่มน้ำ ไปจุ่มน้ำปรับปรับอุณหภูมินะคะ ให้มันเย็นลง ไม่งั้นเราจับไม่ได้เนาะมันร้อนนะคะ อ่าถูเทียนถูเทียนแล้วมาดึงต่อ จะมีตัวหนีบนะคะ นี่จะเป็นตัวหนีบ แล้วก็จะมีสายพานไว้ดึง เขาเรียกว่าม้าดึงเหรอคะ ม้าดึงลวดนะคะ ดึงอย่างนี้ อย่างนี้ อ่า หมุน หมุน เป็นการเอ็กซ์ไซส์เป็นในตัวนะคะ ไม่ได้ไปเล่นกล้ามนะ <laughs> การดึงลวด ก็จะทำให้เรามีกล้ามไปในตัว ต้องดูด้วยว่าไม่ให้ลวดมันแตกเนาะ ถ้าเราหลอมไม่เนียนมันจะแตกนะคะ เราต้องดูต้องหมั่นเช็คนะคะ ว่าลวดมันแตกไหม นี่เป็นแผ่น แผ่นดึงลวดจะเป็นอย่างนี้ จะมีไล่เบอร์จากเล็ก เล็กๆไปใหญ่ๆอันนี้ไว้ดึงลวดดึงกำไลได้นะคะ ที่ลูกค้าทำกำไล ที่เป็นหลอดหลอดหลอดเนาะที่มันกวงใน แต่ถ้านี่มันจะเป็นแบบตัน นี่ดึงแบบตัน หมุนต่อ หมุนจนกว่าจะได้ขนาดนะคะ จนกว่าจะได้ขนาดที่เราต้องการเนาะ เสียบไล่เบอร์ไปเลยค่ะ ส่วนใหญ่มันจะดึงได้สักสองสาม ช่องอะเนาะสองสามช่องแล้วก็ต้องไปเป่าไฟให้นิ่มๆ แล้วก็เอามาดึงใหม่ถูเทียนด้วยนะคะ เพื่อให้มันรื่นมันจะได้ไม่เป็น ลวดมันจะได้ไม่กึกกักนะคะ งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เรียบเนาะ แล้วก็ไอไอตัวแป้นมันก็จะเสียด้วยอะค่ะ มันจะทำให้มีรอยแล้วเวลา เราดึงลวดมาลวดจะไม่เนียนนะคะ ได้เบอร์หรือยังคะนายช่าง อ๋อ ทีนี้นายช่างได้เบอร์แล้วนายช่างก็จะเอามาหมุนนะคะ หมุนให้มัน เป็นกลมๆ หมุนให้มันเป็นกลมๆ แล้วก็มาตัด ตัดให้เป็นเอ่อ แยกให้เป็นวงๆ แล้วก็มาบิดใส่กันนะคะ บิดใส่กันแล้วเชื่อม เชื่อม เชื่อมแต่ละวงให้มันติดกันแล้วถึงจะไปบิดเป็นเลสนะคะ แล้วก็ไปแต่ง แต่งให้มันเป็นสายเลสเนาะ เพราะการทำข้อมือต้องคำนวณนะคะ ว่าเราเพราะมันจะมีน้ำหนักกับความยาว เราต้องคำนวณว่าเราจะใช้เบอร์เท่าไหร่มันถึงจะได้น้ำหนักตามนั้นนะคะ ต้องเผื่อทำตะขอด้วยนะคะ ตัวสปริงอะไรด้วย เพราะว่าลูกค้าเขาเราไม่ได้ทำขายเนาะทำงานออเดอร์ก็ต้อง ควบคุมน้ำหนักให้ได้อย่างที่ลูกค้าสั่งนะคะ นี้นายช่างจะเป่าไฟก่อน แล้วก็ถึงจะเอาไปม้วน ความห่างความถี่ของ เลสนี่มันอยู่ที่น้ำหนักด้วยนะคะ บางทีน้ำหนักมัน มัน มันจำกัดเราก็ต้องใช้ให้มันห่างหน่อยเนาะ เพราะความยาวมันจะได้ การเป่าไฟก็ไล่ไปจากซ้ายไปขวา จากขวาไปซ้ายนะคะ ไล่ไปไล่มา ให้ความร้อนมันทั่วๆเนาะ เวลาม้วนเวลาอะไรมันจะได้ นิ่ม มันจะได้เข้ารูปนะคะ มันจะไม่ ไม่เล็กๆใหญ่ๆ เพราะแต่ละวงมันจะต้องเท่ากันหมดนะคะ เดี๋ยวมาดูการหมุนลวดของนายช่างนะคะ ว่าเขาหมุนกันยังไง เผื่อท่านไหนสนใจ อยากให้นายช่างทำเลทให้ก็เชิญติดต่อนายช่างได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้า เจ็ด นะ เบอร์โทรนายนายช่าง ร้านดวงพรอยู่ที่สันกำแพงนะคะ หน้าวัดป่าไผ่นะคะ เป็นเงินเป็นอะไรก็ทำได้นะคะ เป็นนาคเป็นเงินเนาะ นายช่างก็จะมีรหัสบัญชี นี่นะคะ รหัสบัญชีของนายช่าง ก็สามารถ สั่งทำกรอบพระกรอบอะไรได้นะคะ ไม่ต้องส่งพระมาก็ได้ เพียงแต่บอกขนาด รุ่นให้นายช่างนะ เดี๋ยวนายช่างทำให้ เผื่อใครเข้ามาชมและอยากได้ฝีมือสวยๆนะคะ ทำเลทหลวงพ่อรวยเนี่ยนายช่างทำมาเยอะมากสวยมากๆนะคะต้องยอมรับเนาะ กรอบพระกรอบพุทธกรอบอ่า ทำได้ทุกทรงนะคะนี่ทรงยากๆก็ ก็ทำออกมาได้สวยมากค่ะ นี่หน้ากากเลสนะคะนี่เจาะเจาะรูเพชรแล้วนะ เห็นไหมเหมือนเปียบเลยนะคะตัวอย่าง เป๊ะเลยนะคะโอ้โห เนียบมากๆสวยมากๆเลยค่ะต้องยอมรับเลยเนาะ ตัวนั้นเป็นแผ่นรองอันนี้ไว้ใส่ด้านหลังนะคะ นี่นายช่างก็จะมาวัด ต้องคำนวณนิดนึง เรามาดูการทำเลสข้อมือ จากการทำงานจริงเนาะ ใช้ครีมตัวนี้ล็อก ทำจากมือนะคะใช้แรงงาน มนุษย์ จริงๆนะคะ ถ้าของฝรั่งนี่บางทีเขาจะจะมี เครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยนะคะ จะหมุน หมุนให้เป็นกลมๆ ยิ่งรวดน้ำหนักเยอะการทำงานมันก็ใช้แรงเยอะนะคะ เส้นยิ่งหนาขึ้น การบิดลวดก็จะยากแข็ง ยากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่าแรงการคิดถึงไม่เหมือนกันนะคะเผื่อลูกค้า ท่านไหนที่สั่งเลทเนาะจะได้เข้าใจว่าเอ๊ะทำไม เลท ราคาค่าแรงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะถ้ารวดเส้นเล็กนายช่างเขาก็จะบิดง่ายหน่อยการทำงานง่ายหน่อย น้ำหนักเยอะ การทำงานมันก็ยากขึ้นค่าแรงมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะในการแต่งตะไบมันใช้แรงงานเยอะเนาะใช้เวลาใช้ อะไรหลายๆอย่างนะคะความละเอียดเนาะการแต่งเวลาแต่งงานก็จะต้องใช้ อุปกรณ์หลายหลายอย่างนะคะ บางอย่างเราก็ต้องเปลี่ยนเลยนะคะ ถ้าเราทำงานชิ้นหนึ่ง เนาะ อันนี้มัน หนาขึ้น อันเดิมใช้อาจจะ ไม่ไหวละ คุณภาพ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะสมดุลกับงานชิ้นใหม่แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนนะคะ นี้นายช่างก็จะหมุนหมุนไปให้มันเป็นหลอดหลอดเกลียวๆนะคะ แล้วนายช่างก็จะตัดเป็นวงๆเนาะ โอเค วันนี้ขอฝากไว้คลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะนายช่าง
ครับสวัสดี